ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมารีวิวนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมสายฟรีนะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่ทุกคนจะได้รับเร็วๆนี้ด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าทุกคนนะครับเนาะจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นจัดๆกันไปเลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองตรงนี้นะครับทุกคนก็อย่าพลาดละกันนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะหรือว่าอยากรู้นะครับว่าจะเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าทุกคนจะได้รับแบบฟรีๆนะครับเนาะก็คือมีที่ช่องพี่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับเนาะพี่จะรีวิวล่วงหน้านะครับเป็นกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมนะครับที่ทุกคนไม่ควรพลาดด้วยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับว่าของฟรีนะครับเนาะจะมีอะไรบ้างนะครับจากกิจกรรมถัดไปที่ทุกคนรอคอยนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าของฟรีจากกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยมีอะไรบ้างนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า แต่ละกิจกรรมนะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยทั้งหมดแน่นอนนะครับที่พี่จะรีวิววันนี้นะครับและทุกคนจะได้ฟรีนะครับเนาะและมีของฟรีมีทั้งของเติมเลยแหละครับเนาะก็คือปะปนกันไปนั่นเองนะครับเนาะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงแบบไหนนะครับและของฟรีมีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็เริ่มแรกมานะครับทุกคนเห็นแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะว่าตั้งแต่วันที่1นะครับเนาะที่จะมาถึงนี้นะครับเหลืออีกไม่กี่วันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะเป็นวันที่1นะครับเนาะก็คือจะมีการแจกนะครับเนาะในส่วนของ ice wall ฟรีนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับเนาะก็จะมีการนะครับเนาะอัปเดตนะครับเนาะในส่วนของชุดตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นชุดตัวนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าจะรูปแบบไหนอัปเดตเข้ามาง่ายชุดไม่แจกฟรีอยู่แล้วนะครับเนาะแต่สิ่งที่แจกฟรีก็คือจะเป็นทางด้านของ Ice Wall นะครับเนาะที่แบบว่าจะแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับ Ice Wall แจกให้ไปฟรีนะครับก็เป็น Ice Wall นะครับเนาะที่เป็นดวงเนตรนะครับเนาะของนารูโตะนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้นะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือจะออกมาดีแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าไม่อยากพลาดนะครับเนาะถ้าไม่อยากพลาดนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะมีตามนี้นะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าดีแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนก็จะมีนะครับเนาะถามว่าวิธีรับเป็นแบบไหนนะครับเนาะก็คือง่ายๆเลยนะครับทำ damage ให้ได้เล่นโหมด rank นะครับเนาะง่ายๆแค่นี้เลยนะครับแค่เราเล่นโหมด rank นะครับเนาะแล้วก็ทำ damage ให้ได้เท่านี้เองนะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถนะครับเนาะก็คือ รับได้แล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็ รับได้แล้วประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็อย่าพลาดละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้มานานนะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของไอวอลตัวนี้นะครับก็มีประมาณนี้แน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือสำหรับของฟรีที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะมีทางด้านของให้เราเก็บโทเค็นประมาณนี้นะครับทุกคนและมาแลกในส่วนของท่าทางได้นะครับเนาะท่าทางเราสามารถแลกได้แบบถาวรนะครับเนาะแต่ละท่าทางนะครับก็เรียกได้ว่ามีแต่ท่าทางดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละท่าทางเราสามารถเลือกแลกได้1ท่าทางนะครับเนาะเพียงแค่เราเก็บโทเค็นให้ครบเราก็มาแลกได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแต่ละชุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะอันนี้ก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเหมือนกันนะครับเนาะแต่อาจจะเป็นกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนสนใจนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมวาเลนไทน์นะครับเนาะมีเยอะมากๆนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะชุดตัวนี้คาตานะตัวนี้แล้วก็ชุดผู้ชายนะครับเนาะก็จะอัปเดตมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแจกให้ไปฟรีๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็ จะมีการแจกฟรีเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็มีการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนชุดเท่ๆชุดฟรีๆนะครับเนาะก็มีแน่นอนนะครับเพราะว่ากิจกรรมวาเลนไทน์นะครับใกล้จะมาถึงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของชุดจ็อกเกอร์ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับชุดจ็อกเกอร์นะครับทุกคนก็คือจะมีการกลับมานะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเนาะเร็วๆนี้นะครับจะมีการกลับมานะครับสำหรับชุดจ็อกเกอร์นะครับเนาะใครที่แบบว่า อยากได้มันนานนะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้มันนานนะครับเนาะก็คลิปนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะได้แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าพี่รีวิวมาแล้วนะครับสะสมเพชรไว้รอเลยนะครับเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือไอวอลสายฟรีนะครับเนาะก็เป็นไอวอลแรงนะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับถ้าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอนนะครับเพราะว่าจะมีทางด้านของกระเป๋าด้วยนะครับ skin แล้วก็ไอวอลด้วยนะครับเนาะและมีกิจกรรมสายฟรีนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมสะสมเพชรที่แบบว่าไม่ใช่เพชรจริงๆนะครับเนาะเป็นโทเค็นเพชรเพื่อมาแลกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีไอเทมตัวละครกระเป๋า skin ล่มนะครับเนาะอะไรประมาณนี้สัตว์เลี้ยงหรือว่าท่าทางนะครับการเก็บก็ ง่ายๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเราสามารถแลกได้ทุกชุดนะครับที่มีในนี้เลยนะครับเนาะแต่แต่ละเซิร์ฟจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าแต่ละเซิร์ฟของ rare ไม่เหมือนกันนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของตู้สุ่มท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะสำหรับตู้สุ่มท่าทางตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาวาเลนไทน์นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นท่าทางที่แบบว่าเต้นกับเพื่อนได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า ไม่อยากพลาดนะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดกันไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับถ้าอยากได้นะครับเนาะก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าอยากได้กิจกรรมนะครับเนาะก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของตรงไหนไรง่ายคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย